ดีค่ะ คนไกลไปตุ๊กเจโลค่ะ สวัสดีค่ะ ไกด์ผีรายงานตัวหน่อย ลาล่านะคะ ไกด์ผีสำหรับทริปนี้นะคะหมุนตัวค่ะหมุนไป พาเพื่อนเนี่ยพาเพื่อนไปไหนแนะนำด้วย วันนี้ที่ Mykonos อันนี้จะบอกว่าอันนี้เป็นคลิปที่2ของปีนี้นะเจอกลับบ้านไปแล้วแล้วก็ กลับมานี่อีกรอบหนึ่งนะคะ กลับมาที่ Mykonos อีกรอบหนึ่งเพราะว่าติดใจมากแล้วก็ แต่ครั้งนี้แดดจะน้อยลงแล้วก็ลมแรงมาก นะคะ แต่โชคดีวันนี้ที่มีแดด เราไป ชมกังหันกัน อันนี้อีกหนึ่ง checkpoint นะคะของก็คือ กังหันลมนะคะ windmill มันมีร้านอาหารอยู่ร้านนึงแถวเนี้ย ผู้ชายมากินแล้วเห็นกังหัน ไม่รู้อยู่ตรงไหน ต้องหาให้ได้ เดินชมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วร้านที่เป็นดอกไม้อยู่ข้างล่าง ร้านที่เป็นดอกไม้ที่ว่าพี่ทำคอนเทนต์อยู่ข้างล่าง กลับมายืนที่เดิม ที่ที่เคยคุ้นตา รัก Mykonos มากเลยค่ะ ก็เลยต้องกลับมาอีก อันนี้กังหันลมนะคะ กังหันลมนะคะ เดี๋ยวจะหามุมร้านอาหารร้านนั้นไม่รู้อยู่ไหน มีอนามัยด้วยในป้ายพยาบาลเนี่ย ใครเจ็บป่วยเนี่ย มาหาอนามัยได้ตรงกังหันลมนะคะ อยู่ใน center วันนี้คนเยอะมาก วันนี้คือคนเยอะมาก วันนั้นคนเยอะเท่านี้นะ วันนั้นคนน้อยมากเลย ทำไมวันนี้คนเยอะเยอะมากๆเลยอ่ะ งงเนาะ ล่าเดินไปสุดซิพี่อยากรู้ว่าอีร้านอาหารร้านหนึ่งอ่ะ พี่สงสัยมาก ถังขยะนะคะ ตรงถังขยะจะไม่ค่อยงดงามเท่าไหร่นะคะ เรามองผ่านไปนะคะอย่าต้องสนใจ มีอย่างอื่นที่สวยงามกว่าเยอะ มาแล้วนะคะ กำลังหาร้านอาหารอยู่ไม่รู้อยู่ไหน มีเพื่อนมากินนะคะ แล้วก็ ถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายรูปให้นะคะแม่ ขอเดิน เช็คแถวนี้ก่อน เราเดินเช็คอะไรก่อนนะคะ คิดว่าน่าจะถ่ายรูปกันตรงนี้สวยๆนะคะ วันนั้นเดินมาแต่ยังไม่เดินมาตรงนี้เพราะลมแรงมากวันนั้นอะ วันนี้ไม่ได้แรงเท่าวันนั้นนะคะลมเนี่ย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปข้างบนกัน แต่กำลังจะมาหาจุดถ่ายรูปสวยๆนะคะ ลมแรงมากนะคะ โพไซดอน เรืออ๋อตรงนี้นี่เอง เจอร้านอาหารละ เดี๋ยวจะไปหามุมถ่ายรูปนะคะ อุ้ยแดด แดดนะคะแล้วก็คลื่นแล้วก็ท้องฟ้าเขียวแบบไม่ใช่ท้องฟ้าน้ำทะเล เดี๋ยวเราไปหาจุดถ่ายรูปกัน น้ำทะเลนะวันนี้แดดโชคดีมาก เนี่ยมากินกันแล้วก็ไม่ทิ้งเนี่ยนิสัยไม่ดี วัน ตอนนี้ก็สวยเธอ ตัวนี้ก็อีกมุมสวยนะคะวันนั้นแบบว่าลมแรงไม่สามารถทำอะไรได้เลยวันนี้สวยแก ฉันไปหามุมถ่ายรูปก่อนนะเธออุ้ยมุมนี้สวย ไปขอถ่ายรูปก่อนนะ รูปก่อนนะเธอนะ โอเคนะเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเจโรจะลง ช่วงนี้จะลงคลิป Mykonos รัวๆนะคะ รบกวนเพื่อนๆช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ช่วย subscribe เจโรนาได้โปรดที่ please นะคะ นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ มาถ่ายรูปตรงนี้กัน